ทีนี้ก็มาถึงนิทานชาดกอีกเรื่องหนึ่งนะครับจาก สุงสุมาระชาดกทุกกนิบาต เป็นเรื่องของ จระเข้กับลิงครับ ที่ป่าแห่งหนึ่งใกล้วังน้ำติดกับแม่น้ำคงคาเป็นป่าใหญ่ที่มีสิงสาราสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่มาก ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำต่างฝ่ายต่างก็หาอาหารเลี้ยงชีวิตทั้งตัวไปเองตามธรรมชาติของสัตว์ด้วยกัน สัตว์บกจำพวกเสือช้างควางลิงก็หากินอยู่บนบกหรือว่าตามราวป่า ส่วนสัตว์น้ำจำพวกจระเข้และปลาก็หากินอยู่แต่ในน้ำไม่เคยคิดจะมาแย่งอาหารของอีกฝ่ายหนึ่งให้เป็น อันผิดจากธรรมชาติเดิม ในป่าแห่งนั้นมีวานรทโมนใหญ่ร่างกายกำยำเรี่ยวแรงมากอาศัยอยู่ตัวหนึ่ง และน้ำในแม่น้ำคงคาในตอนแถบนั้นก็กว้างมีจระเข้ผัวเมียอยู่อาศัยกันอย่างผาสุก อยู่มาวันหนึ่งนางจระเข้ท้องแก่เห็น ลิงทโมนนั้นมาท่องเที่ยวอยู่ตามชายฝั่ง บางครั้งก็ลงมาดื่มน้ำในแม่น้ำคงคา นางจระเข้เกิดอาการแพ้ท้องอยากจะกินหัวใจพญาลิงตัวนี้เป็นกำลัง ก็ออกปากบอกความต้องการของตัวเองให้จระเข้ผู้เป็นผัวรู้ ฉันอยากจะกินหัวใจพญาลิงตัวนี้เหลือเกินแหละพี่จ๋าพี่ จระเข้ผัวผู้รักเมียก็บอกว่า ลิงมันเป็นสัตว์บกเราเป็นสัตว์น้ำเราจะไปจับตัวมันได้ยังไง ถ้าเป็นสัตว์น้ำด้วยกันแล้วก็พอจะมีทางที่จะสนองความต้องการของเธอได้นะอย่าอุตริให้เกินไปนักเลย พี่ก็คิดหาอุบายอะไรจับมันมาให้ได้สิ ยังไงก็ตามแต่ฉันไม่ได้กินหัวใจพญาลิงตัวนี้นะฉันจะต้องตายแน่นอน เอาเอาน้องรักอย่าเพิ่งเสียอกเสียใจถึงก็จะคิดจะตายเลย ค่อยคิดหาทางกันดูก่อนเถอะบางทีจะมีช่องทางพอจะล่อหลอกให้มันลงมาในน้ำ แล้วค่อยคิดจับมันนะเห็นจะได้อะเดี๋ยวขอเวลาพี่สักหน่อยให้พี่ไปคิดดูก่อน จระเข้ผัวก็พยายามตรึกตรองหาช่องทางอยู่นานในที่สุดก็คิดได้ พอมองเห็นช่องทางที่จะหลอกพญาลิง วันหนึ่งก็เห็นพญาลิงมานั่งดื่มน้ำอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาก็ว่ายปรีเข้าไปหาโอ้ท่านพญาวานร ท่านหากินอยู่แถบนี้มีแต่กล้วยฝาดฝาดนะรสชาติไม่อร่อยเลยแล้วท่านก็ท่องเที่ยวอยู่แต่ในป่าฝั่งเนี้ยซ้ำๆซากๆทุกวันฮะท่านไม่เคยคิดเบื่อบ้างหรือยังไง อ้าวเบื่อก็จะทำไงได้อะอาหารของข้าในแถบนี้มันมีอย่างนี้ก็ต้องกินอย่างเงี้ย แล้วข้าก็เกิดที่นี่ก็ต้องอยู่ที่เนี่ยโอ้แหมน่าเห็นใจท่านจริงๆ ที่ท่านต้องมาทนกินอาหารจำพวกกล้วยฝาดๆแถบนี้ ทั้งที่ฝั่งโน้นมีผลมะม่วงผลหว้าสุกงอมน่ากินนะแล้วก็คงจะมีรสชาติโอชากว่ากล้วยดิบๆฝั่งนี้เป็นแน่ ทำไมท่านไม่ลองข้ามไปหากินแถบฝั่งโน้นดูบ้างเล่า พญาลิงได้ยินคำว่าลูกหว้าสุกงอม ก็ชักจะเกิดความสนใจขึ้นมา เออ พญากุมพี ข้าขอบใจในการที่ท่านบอกข่าวดีด้วยความเห็นใจแต่ว่าท่านเอ๋ย แม่น้ำคงคาสายนี่มันไม่ใช่เล็กๆนะไม่ใช่ห้วยนะนี่มันแม่น้ำน้ำก็มากแล้วก็กว้างใหญ่ขนาดเนี้ยข้าจะข้ามไปฝั่งโน้นได้ยังไงมันสุดกำลังความสามารถของข้านะท่าน จระเข้ได้ช่องทางแล้วรีบออกปากเลยโอ้ถ้าท่านคิดจะไปไม่ลำบากหรอกเดี๋ยวข้าจะพาท่านไปเอง ท่านขี่หลังข้าไปก็แล้วกันตกลงนะ พญาลิงก็ไม่เฉลียวใจว่าจะเป็นกลอุบายของจระเข้ที่จะหลอกล่อพาตัวไปเป็นอาหาร ก็คิดว่าจระเข้พูดโดยไมตรีก็หลงเชื่อ ก็รีบตอบรับเออดีจริงขอบใจท่านข้าไม่รู้จะขอบใจท่านยังไงถูกเลย เออถ้าอย่างนั้นก็มาเลยอย่าชักช้าเลย มาขึ้นหลังข้าเดี๋ยวนี้เลยจะได้รีบไปกันพญาลิงก็ดีใจโดดขึ้นนั่งบนหลังจระเข้ทันที จระเข้ก็รีบถอยออกห่างจากฝั่งโดยไม่รั้งรอ พอห่างฝั่งไปได้ไกลสักหน่อยก็ดำจมลงไปในน้ำ พญาลิงเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นก็สงสัยก็ถามว่าเออพญากุมพีทำไมทำอย่างเงี้ย จะจะดำน้ำลงไปทำไมอ่ะท่านจะแกล้งให้ข้าจมน้ำตายเหรอเรื่องอะไรถึงจะทำอย่างเงี้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้าลิงนางโง่เอ้ย เจ้าคิดว่าข้าจะพาเจ้าไปนี่นะเพราะข้ามีใจเอื้อเฟื้อต่อเจ้าอย่างนั้นเหรอเปล่าเลยเฮ้อเปล่าเลยสหาย ข้าไม่ได้พาเจ้าไปเพราะความใจดีของข้าหรอกรู้ไว้เถอะ เมียของข้ากำลังแพ้ท้องอยากจะกินหัวใจลิงอ่าการที่ข้าพาเจ้าไปก็เพื่อให้เมียของข้าได้กินหัวใจลิงสมความปรารถนาหรอกเจ้าลิงโง่เอ้ย พญาลิงเห็นเหตุการณ์กลับกลายเป็นอย่างนั้นก็แสดงอาการเป็นปกติไม่ได้สะทกสะท้าน เออเนี่ย เพื่อนจระเข้ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ท่านไม่รู้จักเรื่องของลิงแม้แต่น้อยเลยท่านว่าเมียของท่านต้องการกินหัวใจลิงใช่ไหมหัวใจของข้าถูกแล้วเมียท่านต้องการกินหัวใจลิง ถ้าหากว่าหัวใจข้ามันจะอยู่ในหน้าอกเหมือนกับสัตว์อื่นๆ การที่ท่านหลอกข้ามาได้อย่างนี้มันก็จะเป็นการดีเป็นการถูกต้อง แต่ว่าข้าเสียใจที่ท่านต้องผิดหวังซะแล้วที่ท่านทำอย่างนี้ อ้าวผิดหวังเรื่องอะไร เพราะว่าท่านจะได้แต่ตัวข้าเท่านั้น หัวใจของข้าเนี่ยท่านไม่ได้หรอก ท่านพาข้ามานี่ก็พามาแต่ตัว หาได้พาเอาหัวใจของข้ามาด้วยไหมข้าถึงได้ว่าข้าเสียใจด้วยที่ท่านต้องผิดหวัง อ้าวแล้วทำไมหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกเหรอ ถูกแล้ว หัวใจแล้วก็ตัวของข้าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง ท่านไม่เห็นแล้วว่าพวกข้าแต่ละตัวต้องเพ่นโผนโจรทะยานไปตามยอดไม้ปลายไม้ผิดกับสัตว์อื่นๆ ถ้าพวกข้านำหัวใจไปด้วยมันก็จะต้องหลุดแหลกเป็นจุดมหาจุนไปแล้วเพราะการเพ่นโผนโจรทะยานของข้า เหตุนั้นข้าจะเอาหัวใจติดตัวไปไหนด้วยไม่ได้เลยต้องแยกหัวใจเอาไว้ต่างหากถึงได้มีชีวิตยืนมาจนกระทั่งทุกวันนี้เจ้าเข้าใจหรือเปล่า จระเข้ชักจะเห็นคล้อยตามคำพูดพญาลิง อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วเจ้าเก็บมันไว้ที่ไหนล่ะ พญาลิงก็ชี้ไปที่ต้นมะเดื่อ ที่กำลังออกผลสุกสีแดงห้อยระยาเป็นพวงอยู่นั่นนะเห็นไหมเพื่อน ที่ต้นมะเดื่อห้อยเป็นพวงสีแดงก่ำมันก็สีเลือดนะดูนะนั่นแหละหัวใจของพวกข้าละ พวกข้าเอาหัวใจมาแขวนไว้ที่นั่นก่อนแล้วก็โคจรไปเที่ยวหากินโดยไม่ต้องหวั่นกลัวหัวใจมันจะหลุดแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเข้าใจได้ยังเพื่อนยาก จระเข้หน้าโง่ก็เชื่ออย่างสนิทอ้าวถ้าเจ้าจะให้หัวใจแก่ข้าเพื่อนำไปให้เมียข้ากินตามปรารถนาแล้วนะ ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าข้าจะไม่ทำให้เจ้าต้องตายเจ้าให้หัวใจแก่ข้าได้ไหมล่ะโอ้ยได้สิเพื่อนเป็นไรไป เดี๋ยวท่านพาข้ากลับไปฝั่งเดิมสิข้าจะไปเอาหัวใจที่พวกข้าแขวนไว้บนต้นมะเดื่อนั้นมาให้ท่าน ท่านจะได้นำให้เมียท่านกินตามปรารถนา จระเข้ก็รีบบ่ายหัวเข้าหาฝั่งนำพญาลิงกลับขึ้นบกใกล้ต้นมะเดื่อนั้นโดยเร็ว พอเข้าใกล้ฝั่งแล้วต้นมะเดื่อพญาลิงก็โดดจากหลังจระเข้เพ่นก็ไปนั่งอยู่บนต้นมะเดื่ออย่างปลอดภัย เสร็จแล้วก็หันลงมาร้องบอกจระเข้ซึ่งกำลังรอรับหัวใจลิงอย่างตั้งอกตั้งใจ เฮ้เพื่อนยากเอ้ย เจ้าเป็นจระเข้ที่โง่อย่างเลวร้ายทีเดียวล่ะ ทำไมหรือข้าถึงได้ว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าเจ้าหลงความสำคัญเอาทีเดียวว่าหัวใจของพวกข้าอยู่ที่ยอดไม้ เจ้าถือกำหนดเอาเป็นจริงเป็นจังในข้อนี้เจ้าจึงเป็นสัตว์ที่โง่ที่สุด ฮะ ข้าหลอกเจ้า ก็เพราะว่าเจ้าน่ะหลอกข้าก่อนเจ้าหลอกข้าจะพาไปกินผลมะม่วงลูกว่าที่แท้เจ้าก็คิดจะเอาข้าไปกำนันเมียเจ้าฮะ เชิญเถอะเจ้าผลไม้ต่างๆที่เจ้าบอกเนี่ยอ่าเจ้าเก็บเอาไป กำนันเมียของเจ้าเถอะ ปะโถเอ้ยร่างกายของเจ้าเท่านั้นที่ใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่าแต่ในร่างกายที่ใหญ่โตเนี่ยจะหาปัญญาสักนิดก็ไม่ได้ เป็นไงล่ะถูกข้าหลอกเขาบ้างแล้วสิเนี่ยทีนี้ก็เชิญเจ้าพาความผิดหวังของเจ้าไปหาเมียของเจ้าได้แล้วเจ้าคงจะมาทำอุบายหลอกเอาหัวใจข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะนะลาก่อนเถอะ <laughs> โชคดีนะพญาจระเข้ มาถึงนิทานชาดกเรื่องสุดท้ายครับ มาจากกุตวานิชทุกขนิบาต ในเมืองพาราณสีมีพ่อค้าสองนายแต่เดิมก็คบค้าไปมาหาสู่เป็นที่สนิทสนมกันมาก คนหนึ่งเป็นชาวกรุงอีกคนหนึ่งอยู่นอกชานเมืองออกไป อ่าก็เปรียบได้กับชาวบ้านนอกกันแหละมีการค้าขายติดต่อกันมานาน คราวหนึ่งพ่อค้าบ้านนอกนี่ก็เอาผานผานไถเนี่ย มาฝากเก็บไว้ที่บ้านพ่อค้าชาวกรุง เสร็จแล้วก็ไปทำธุรกิจทางอื่นซะหลายวันอยู่ทางนี้พ่อค้าชาวกรุงเกิดโลภ อ่า ลืมความเป็นเพื่อนแต่เก่าก่อนลอบจัดการขายผานไถหมดเลย แล้วก็ยักยอกเอาเงินที่ขายได้นั้นมาเป็นประโยชน์ของตัวเองเสีย ต่อจากนั้นก็เอาขี้หนูมาเกลี่ยทิ้งไว้ในบริเวณสถานที่เก็บผานไถนั้น เป็นการลวงว่าหนูกินผานหมดแล้วแล้วก็ถ่ายมูลทิ้งไว้เป็นประจักษ์พยาน การทำเช่นนี้ก็โดยเข้าใจว่าพ่อค้าบ้านนอกไม่ฉลาดเท่าทันตัวคงจะหลอกได้ง่าย วันต่อมาพ่อค้าบ้านนอกก็กลับมาขอรับผานของตัวที่ฝากเอาไว้ พ่อค้าชาวกรุงก็ตีหน้าเศร้าก็เริ่มใช้ลิ้นลวงว่า เออผานของแกหนูกินหมดแล้วอ่ะ พลางชี้ให้ดูขี้หนูในที่เก็บผานเป็นเครื่องประกอบความพูดตามแผนการที่วางไว้ พ่อค้าบ้านนอกก็ไหวทันรู้ว่าโดนยักยอกหลอกลวงซะแล้ว แต่ก็แกล้งทำเป็นโง่ไม่รู้เท่าโดยคิดจะวางแผนแก้เผ็ดเพื่อนทรยศชาวกรุงผู้นี้ให้รู้สึกซะบ้าง ก็เลยทำเป็นใจดีแกล้งพูดว่าเออหนูมันกินไปหมดแล้วก็ช่างมันเถอะ จะทำอะไรมันได้ล่ะฮะ ครั้นคิดหาทางที่จะซ้อนกลเพื่อนพ่อค้าชาวกรุงได้แล้วก็ออกปากชวนลูกชายคนเล็กของพ่อค้าชาวกรุงเนี่ย ทำทีเป็นว่าจะพาไปอาบน้ำที่แม่น้ำใกล้บ้านด้วยกัน แต่ความจริงไม่ได้พาเด็กไปอาบน้ำหรอกก็พาไปที่บ้านเพื่อนสนิทอีกคนที่อยู่ใกล้แม่น้ำนั้นแล้วก็ขอให้ช่วยควบคุมตัวเด็กนั้น เอาไว้ อย่าให้ไปไหนบังคับให้เด็กนี่อยู่ในห้องแล้วตัวเองก็ไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็กลับไปที่เรือนของพ่อค้าชาวกรุงขี้โกง พ่อค้าชาวกรุงผู้เป็นพ่อไม่เห็นลูกชายของตัวกลับมาก็ให้นึกแคลงใจก็ถามว่าเอาลูกชายเขาไปไหนซะล่ะ พ่อค้าบ้านนอกก็ตีหน้าเศร้าๆก็บอกโอ้สหายเอ้ย ในขณะที่ฉันให้ลูกชายของแกนั่งรออยู่ริมฝั่งแล้วก็ฉันดำลงไปในน้ำอ่ะ มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาโฉบเฉี่ยวเอาลูกชายของแกขึ้นไปในอากาศฉันพยายามปรบมือส่งเสียงเรียกร้องให้เหยี่ยวตกใจแล้วปล่อยลูกชายแกเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะช่วยแก้ไขไว้ได้ พ่อค้าชาวกรุงก็รู้ทันว่าเพื่อนจะเล่นซ้อนกลมีความโกรธมากก็บอกแกพูดเท็จโกหก เหยี่ยวที่ไหนจะโฉบเฉี่ยวเด็กตัวโตเบ้อเร่อขนาดนั้นไปได้ พ่อค้าชาวบ้านนอกก็กลับพูดยั่วอ้าวจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ข้าไม่รู้จะทำยังไงจริงๆลูกชายของแกถูกเหยี่ยวมันคาบเอาไปแล้วอ่ะ พ่อค้าชาวกรุงก็โกรธจัดอ่าแกไม่โจรใจร้ายฆ่ามนุษย์ข้าจะไปฟ้องแกที่ศาลเดี๋ยวนี้ล่ะ ว่าแล้วก็เดินออกไป พ่อค้าบ้านนอกก็บอกว่าแกพูดตามใจของแกข้างเดียวสิอ่าว่าแล้วก็เดินตามพ่อค้าชาวกรุงมุ่งหน้าไปยังศาลด้วยกัน พ่อค้าชาวกรุงไปถึงศาลก่อนก็เป็นโจทก์กล่าวฟ้องต่อตุลาการนายขอรับ พ่อค้าบ้านนอกคนนี้ชวนลูกชายของผมไปอาบน้ำที่แม่น้ำแล้วเขาทำยังไงไม่ทราบลูกชายผมหายไป ครั้นผมถามหาลูกชายเขาก็บอกว่าถูกเหยี่ยวเฉียวเอาไปแล้ว ทั้งๆที่ลูกชายของผมอายุหกเจ็ดขวบตัวโตเบ้อเร่ออะไรอย่างเงี้ยครับขอให้ท่านได้โปรดวินิจฉัยคดีให้กับผมด้วยเถอะครับ ท่านตุลาการก็ถามพ่อค้าบ้านนอกจำเลยเจ้าพูดอย่างนั้นเป็นความจริงเหรอ พ่อค้าบ้านนอกก็ให้การแบ่งรับแบ่งสู้เจ้านายครับ ก็ผมเป็นคนพาลูกชายเขาไปอาบน้ำจริงครับ อ้าวก็ข้อที่ลูกชายเขาถูกเหยี่ยวเฉียวตัวเอาไปนะเป็นความจริงหรือเปล่าล่ะ จำเลยก็จำเป็นต้องให้การเท็จไปตามกลของตัวเป็นความจริงครับ ท่านตุลาการก็ซักขมวดปมก็เรื่องเหยี่ยวเฉียวเอาเด็กตัวโตไปนะมีอยู่นะในโลกเหรอ จำเลยได้ทีเมื่อตุลาการเปิดช่องให้ก็กราบเรียนตุลาการ ท่านขอรับ กระผมขอกราบเรียนถามท่านบ้างว่าถ้าเหยี่ยวนี่ไม่สามารถจะเฉียวพาเอาเด็กตัวโตไปได้ แล้วหนูเนี่ยมันจะกินผานเหล็กได้ไหมครับ ท่านตุลาการไม่ทราบเรื่องเดิมก็ซักถามว่าที่เจ้าพูดเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน จำเลยก็เล่าความเดิมเจ้านายขอรับ เดิมกระผมเอาผานเหล็กไปฝากเก็บไว้ที่บ้านของโจทก์ ครั้นถึงเวลากระผมมาขอรับผานโจทก์บอกกระผมว่าหนูมันกินผานซะหมดแล้ว ชี้ให้กระผมดูขี้หนูบอกว่าเนี่ยขี้หนูที่มากินผานของกระผมเรื่องเป็นๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าหนูกินผานเหล็กได้เหยี่ยวมันก็ต้องเฉียวเอาเด็กไปได้ถ้าหนูกินผานไม่ได้เหยี่ยวก็เฉียวเอาเด็กไปไม่ได้ แต่โจทก์ผู้นี้ยืนยันว่าหนูกินผานได้หรือไม่ได้ขอท่านได้โปรดวินิจฉัยคดีให้แก่กระผมด้วยเถิดครับ ท่านตุลาการได้ฟังอย่างนั้นก็ยังรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมของพ่อค้าทั้งสองได้ตลอดก็นึกชมจำเลยว่าเออมันช่างคิดกลซ้อนกลได้อย่างเจ็บแสบน่าเกลือจิ้มเกลือ ท่านก็บอกว่าเออที่คิดกลลวงตอบคนลวงนั้นก็ช่างคิดดีหรอก ที่ทำกลโกงตอบคนโกงนั้นก็เป็นการตอบแทนที่สาสมกันดอกถ้าหนูกินผานเหล็กได้แล้วทำไมเหยี่ยวจะเฉียวเด็กไปไม่ได้ล่ะ แต่ว่าเขาโกงเราแล้วไปโกงตอบก็เรียกว่าเป็นคนโกงด้วยกันทั้งสอง เขาลวงไปแล้วเราลวงตอบก็เป็นคนลวงด้วยกันทั้งคู่ไม่มีใครดีสักคน เพราะฉะนั้นคนที่ลูกหายก็จงคืนผานให้เจ้าของผานเขาเสียนะคนผานหายก็อย่าเอาลูกเขาไปจงเอามาคืนพ่อเขาเสีย พอจบคำพิพากษาแล้วโจทก์กับจำเลยก็ประนีประนอมยอมชดใช้และก็คืนของกลางให้แก่กัน เป็นอันว่าคนที่ลูกหายก็ได้ลูกคืนคนผานหายก็ได้เงินตอบแทนเป็นค่าผานสมค่าโดยความเที่ยงธรรมของตุลาการด้วยประการฉนี้ครับ มาปิดท้ายกันด้วยนิทานพื้นบ้านดีกว่า ว่าการครั้งหนึ่งมีตาปะขาวคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดถ้ำที่เชิงเขา ตาปะขาวท่านนี้มีความเชี่ยวชาญด้านยาสมุนไพร ก็มักจะเข้าป่าไปเก็บสมุนไพรอยู่เสมอ วันนั้นก็เหมือนกันตาปะขาวแกก็ถือมีดถือไม้เท้าสะพายตะกร้าไว้บนหลังแล้วก็เดินดุ่มมุ่งหน้าเข้าป่าตั้งแต่เช้า พอเข้าไปถึงป่าลึกปรากฏว่าไปเจอเสือตัวหนึ่งกำลังติดกรงอยู่ อ่ากรงนี้นายพรานเขานำมาดักหมูป่า ท่าไหนไม่รู้อ่าเสือมเข้าไป ติดอยู่ในกรงแทน เสือมองเห็นตาปะขาวเดินมาแต่ไกลมันก็ดีใจรีบหมอบลงทำตาละห้อยพูดอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ มันก็ขอร้องตาปะขาวผู้มีเมตตาธรรมให้ทำบุญปล่อยสัตว์ ด้วยการถอดสลักประตูกรงออก มันบอกว่ามันจะไม่ลืมบุญคุณแล้วก็จะหาโอกาสทดแทนบุญคุณในวันข้างหน้า แต่ถ้าหากปล่อยมันไว้อย่างเนี้ยถ้านายพรานมาถึงก็เท่ากับปล่อยให้มันตายไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งเท่ากับตาปะขาวก็ได้รู้เห็นแล้วอะว่าจะต้องถูกฆ่าอ่าตาปะขาวก็ต้องบาปไปด้วย ตาปะขาว กลัวไม่ไว้ใจอ่ะมันเสือนะนะก็ปฏิเสธแล้วก็ขยับเดินหนีไปเสือก็ร้องไห้อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีก ขอความเมตตา มันสัญญาเมื่อออกไปแล้วจะไม่ทำอันตรายใดๆทั้งสิ้นแต่จะหาทางตอบแทนบุญคุณให้ถึงที่สุดเลย ตาปะขาวก็ใจอ่อนยอมปล่อยเสือตามที่มันอ้อนวอน พอเสือออกจากกรงได้แล้วมันหันรีหันขวางอยู่เดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็หัวเราะ <laughs> ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ ไอ้พวกมนุษย์ใจโหด จงมารับโทษเป็นอาหารข้าซะดีๆ ข้านะทรมานอดอาหารอยู่ในกรงนี้มาสองวันแล้ว ว่าแล้วเสือก็แยกเขี้ยวเคี้ยวฟันจะขย่ำตาปะขาว ตาปะขาวก็ตกใจกลัวถอยหลังกรูดเลย เออไหนเจ้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายข้าล่ะแล้วทำไมจะมากินข้าล่ะเออทีแรกเขาก็ไม่อยากจะกินหรอกตาแก แต่ข้าคิดไปคิดมาไอ้ความแค้นที่ถูกมนุษย์เอากรงมาดักข้า ประกอบกับข้าไม่ได้กินอาหาร ข้าหิวอ่ะข้าจะกินแกนะแกหิว เกิดมาข้าไม่เคยล่าสัตว์ทำไมมาระบายแค้นกับข้าอย่างนี้ เจ้าอ้อนวอนข้าให้ทำบุญปล่อยสัตว์แต่กลายมาเป็นโปรดสัตว์ได้บาปที่มันไม่ยุติธรรมเลยนะตาแก่ ตาแก่อาจจะไม่เคยล่าสัตว์แต่ญาติพี่น้องของแกหรือพวกพ้องของแกก็ต้องเคยมั่งละอ่าต้องเคยล่าสัตว์ ทั้งทั้งที่สัตว์ป่าอย่างพวกข้าไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่มนุษย์ก่อน เอาละ เพื่อเป็นการแสดงว่าเสือหิวอย่างข้าก็มีความยุติธรรมอยู่เหมือนกัน ข้าจะให้โอกาสหาคนกลางมาตัดสินสักสามคน ถ้าพวกเขาเห็นควรให้ปล่อยแกข้าก็จะปล่อยไป แต่ถ้าหากว่าพวกเขาเห็นด้วยกับข้าแม้แต่คนเดียว ข้ากินแกทันทีนะจะบอกให้ ตาปะขาวก็มองไม่เห็นหนทางไหนจะรอดตายได้ก็ได้แต่นิ่งนึกถึงเจ้าป่าเจ้าเขาศักดิ์สิทธิ์ ขอช่วยดลใจให้นายพรานมาถึงเร็วๆเสร็จแล้วเสือก็เหลือบเห็นต้นมะม่วงที่อยู่ใกล้ๆกันนะเสือก็ขอร้องต้นมะม่วงให้เป็นคนกลางตัดสินเป็นเจ้าแรก โดยเสือก็เป็นฝ่ายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ต้นมะม่วงฟัง ต้นมะม่วงก็บอกว่า ก็เห็นเห็นข้าอยู่ที่นี่ก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอดละอ่า ข้าเป็นต้นไม้เนี่ยไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ คอยแต่ฤดูกาลมาจะมาถึง จะได้ออกดอกออกผลเพื่อขยายพันธุ์เท่านั้น ครั้นเมื่อลูกข้าโตขึ้นหน่อย มนุษย์ก็มาสอยลูกข้าไปกิน จนแทบจะไม่เหลือไว้ให้เป็นมะม่วงสุกได้ขยายพันธุ์เลย บางคนก็หักกิ่งหักยอดจนข้าเจ็บปวดไปหมด ครั้นฤดูที่ข้าไม่ได้ออกดอกออกลูก ก็ถูกมนุษย์บางคนเอามีดมาสับเล่นตามลำต้นจนลำตัวนี่เป็นแผลเต็มไปหมด แม้แต่ต้นไม้อื่นๆที่อยู่ร่วมป่าเดียวกันกับข้า ก็ยังถูกมนุษย์มาขุดเอารากบ้างมาตัดเอากิ่งบ้าง อ้างว่าจะเอาไปทำยาสมุนไพร บางคนมาตัดเป็นท่อนท่อนไปเลื่อยขาย บางคนมาตัดเอาไปทำฟืนมั่งไปเผาถ่านมั่ง ต้นไม้ในป่าอย่างพวกข้านะมีแต่ให้คุณแก่มนุษย์ แต่ทำไมมนุษย์ถึงได้ใจร้ายเข้ามาทำลายป่าอย่างนี้ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเสือกับตาปะขาวเนี่ย ข้าไม่กล้าตัดสินใจแล้วแต่เสือจะตัดสินใจเอาเองเหอะ เสือหัวเราะชอบใจ คำรามลั่นจะกินตาปะขาว แต่มันยังนึกขึ้นได้ว่ายังเหลือคนกลางมาตัดสินอีกสองคน มันแลซ้ายแลขวาก็พบควายป่าตัวหนึ่งกำลังนอนเคี้ยวเอื้องอยู่ในลำธารไม่ไกล เสือก็ร้องเรียกให้ควายมาตัดสิน โดยเสือก็เป็นฝ่ายเล่าเรื่องให้ควายฟังเหมือนเดิม ควายฟังเรื่องราวโดยตลอดเสร็จแล้วมันก็บอกว่า ข้าน่ะเป็นควายป่าปัญญาน้อย ไม่ค่อยรู้เรื่องการตัดสินคดีความอะไรละเคยจะไถนา แต่ข้าจะขอเล่าเรื่องชีวิตต้องข้าให้ฟัง เดิมทีนะข้าเป็นควายที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้ทำไร่ไถนา ซึ่งบางวันก็ต้องทำงานไถนาจนแทบจะไม่ได้กินหญ้า ครั้นไถนาเดินช้าก็ถูกเขาเฆี่ยนเขาตีอย่างไม่ปราณีปราศัย บางวันเพื่อนวัวเพื่อนควายที่อยู่ด้วยกัน ก็ถูกมนุษย์ เอาไปฆ่ากินเป็นอาหารหรือไม่ก็ขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ พวกข้าเนี่ยเกิดมาเพื่อรับใช้มนุษย์อย่างเดียว แต่พวกมนุษย์ก็โหดเหี้ยมกับพวกข้าเหลือเกิน หาความเมตตาได้ยาก วันหนึ่งเชือกที่ผูกจมูกข้าขาดข้าก็เลยถือโอกาสหลบหนีเข้าป่ามานอนพักอยู่ที่นี่ เรื่องที่ท่านขอร้องให้ข้าตัดสินเนี่ยข้าเอางี้ดีกว่าข้าขอมอบให้ท่านตัดสินเอาเองก่อนแล้วกัน ขณะที่ควายพูดจบปรากฏว่ามีจิ้งจอกตัวหนึ่งโผล่พรวดออกมาจากป่า จะลงมากินน้ำที่ลำธารที่อยู่ใกล้ๆนะเสือตาไวมันเห็นก็บอกเฮ้ยใครวะเนี่ยวิ่งมากินน้ำที่นั่นน่ะฮะอยากจะตายไง สุนัขจิ้งจอกพอรู้ตัวว่าเสือร้องตะโกนถามมันก็เกิดความกลัวไม่กล้ากินน้ำได้แต่รีรีรอรอ จนเสือต้องร้องสำทับอีก ข้าถามว่าใครอะน่ะเออผมผมสุนัขจิ้งจอกกับนาย ถ้าไม่อยากตายมึงมานี่เดี๋ยวนี้เลย มาตัดสินคดีระหว่างกูกับตาแก่นี่ ถ้าหากว่า ตัดสินถูกใจข้านะข้าจะปล่อยไปกินน้ำแต่ถ้าหากไม่ถูกใจนะแกอาจจะกลายเป็นอาหารของข้าเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ หมาจิ้งจอกเห็นว่าคงหนีเสือไปไม่พ้นแน่ก็เสี่ยงมาหมอบลงข้างๆตาปะขาวด้วยความหวาดหวั่น เสือก็เล่าเรื่องให้สุนัขจิ้งจอกฟังแล้วก็เร่งให้ตัดสินเร็วๆมันกำลังหิว แต่ถ้าตัดสินไม่ถูกใจมันจะกินทั้งคู่เลย หมาจิ้งจอกก็กลัวก็กลัวข้าปัญญาน้อยสมองทึบ ท่านท่านเสือข้าฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะขอให้เจ้านายช่วยบอกอีกทีได้ไหมว่าเริ่มแรกได้เป็นยังไงนะจะได้ตัดสินถูก เสือก็ชักรำคาญแล้วฮะไอ้นางโง่เอ้ยฟังแค่นี้ก็ไม่เข้าใจปล่อยให้กูพูดอยู่ได้ตั้งนาน คือตะกี้เนี่ยกูน่ะติดอยู่ในกรงนั่นเห็นไหมเห็นกรงนั่นไหม ครับตาแก่นี่มันเดินมา กูก็ขอร้องให้เขาปล่อยสัตว์เอาบุญเขาก็ปล่อยแต่กูมันกำลังหิวอ่ะพอออกมาแล้วกูก็จะกินตาแก่นี่แก้หิวแล้วก็แก้แค้นที่พวกมันเอากรงมาดักอ่ะ แกว่าข้าสมควรจะกินมันไหมเนี่ยถ้าไม่อยากตายรีบตอบมาไวๆได้จอก สุนัขจิ้งจอกก็พองกหัวรับช้าๆนายครับ ที่ว่านายติดใยกรงเนี่ยมันติดแบบไหนติดยังไง ส่วนไหนของนายที่ติดนะครับกรุณาแสดงท่าติดกรงให้ดูสักหน่อยได้ไหมครับผมจะได้เข้าใจเร็วขึ้นเสือโกรธใหญ่คำรามแยกเขี้ยวด่าหมาจิ้งจอกซะไม่มีดี เดินอาดอาดก็ไปแสดงท่าติดกรงให้จิ้งจอกดูไอ้นางโง่เอ้ยก็บอกแล้วว่ากูติดอยู่ในกรงเนี่ยไอ้กรงมันมันมันกรงไหนล่ะครับ อยู่ข้างนอกหรือข้างในครับก็กูอยู่ข้างในอะสิเฮ้ยไอ้โง่ ติดเนี่ยมันก็ต้องติดข้างในนะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเข้ามาแล้วเนี่ยมาติดกูติดกรงอยู่อย่างเงี้ย ฉับพลันยังไม่ทันเสือจะพูดอะไรหมาจิ้งจอกรีบกระโดดปิดประตูกรงสลัก ลงลิ่มปังให้ขังเสือไว้เหมือนเดิม แล้วมันก็หัวเราะลั่น ไอ้เสือหน้าโง่ แกจงรอนายพรานอยู่ที่นี่เถอะเดี๋ยวข้ากับตาปะขาวจะไปก่อนแล้วโชคดีนะเสือนะบ๊ายบาย แก้ปัญหาด้วยปัญญาดีกว่าแก้ปัญหาด้วยความโมโหครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอได้รับความ ขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดครับ